สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยนะเราก็มาอยู่กันกับเกม Undawn เกมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยนะครับไปดูทักษะอันใหม่นะครับ ซึ่งก็จะเป็นทักษะในช่วง patch level หนึ่งร้อยนะครับ ก็จะเป็นทักษะเกี่ยวกับอาวุธหนักพวกนี้นะครับ นี่เลยก็จะมีอยู่อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรประมาณนี้นะครับ skill พวกนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับ บอกได้เลยว่ามันปรับเปลี่ยนใหม่ค่อนข้างเยอะเยอะมากเลยนะครับ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่า วันนี้เราขอแนะนำร้าน Elasticshop บริการเติมเกม Undawn ราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย เครดิตแน่นๆ พอให้บริการมามากกว่า สี่ ปี มีทีมงานแอดมินดูแลและ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกทั้งยังมีการขายบัตร gift card ต่างๆ และบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย การันตีไม่มี refund แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นเกม Undawn เด็ดๆ รอเพื่อนๆอยู่ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้องร้านนี้เลย Elasticshop ติดต่อสอบถามที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม อย่างที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปนะครับว่าตัวของ patch level ร้อยเนี่ยนะครับผมจะมีการปรับไอตัวของทักษะอาวุธหนักใหม่หมดเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับผมมาอยู่กันกับตัวของอ่าทักษะปืน Gatling gun นะครับปืนกลนั่นเองนะครับ ซึ่งไอตัวของทักษะนี้เนี่ยมันจะมีแบบเป็น skill นะครับแล้วก็เป็น ultimate skill นะครับเป็น skill แบบกดนะครับ skill กดก็จะเป็น skill นี้นั่นเองนะครับนี่เลยเนาะเราสามารถที่จะเลือกอัปเกรดได้นะครับ เนี่ยมันจะมีการอัปเกรด Ultimate Skill อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเราอยากให้ ulti ของเราเนี่ยมันเน้นไปทางอะไรนะครับ เราดูได้เนาะว่าอ่า skill ของเราเนี่ยมีมีอ่าทำงานยังไงนะครับ นี่นะครับการทำงานของ skill มี skill พวกนี้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะเดี๋ยวผมนับก่อนนะครับมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง skill นะครับเป็น skill เนาะโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบคร่าวๆก่อนนะครับผมสำหรับ skill พวกนี้นะครับ อันแรกนะครับ เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ยนะครับเขาก็จะรักษาตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันที่สองนะครับหลังจากที่เราใช้ปืนกลหนักโจมตีเป้าหมายเนี่ยนะครับเกราะของตัวเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผม skill สาม การเจาะเกราะของตัวเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับเมื่อเราใช้ปืนที่เป็นอาวุธหนักหรือว่า Gatling gun นั่นเอง skill ที่สี่นะครับก็ป้อมปืนอัตโนมัติเนี่ยนะครับมันก็จะชาร์จ มันก็จะ cooldown เร็วขึ้นนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าถ้าเกิดว่าผมแปลผิดก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ป้อมปืนเนี่ยมันจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับ skill ที่สามนะครับไอ้ skill ที่สี่นะครับไม่ใช่ skill ที่สาม skill ที่ห้านะครับหลังจากที่เราใช้อาวุธหลักในการโจมตีเป้าหมายเนี่ยนะครับ มันก็จะบวกเปอร์เซ็นต์ความเสียหายของตัวละครเพิ่มขึ้นนะครับประมาณห้าวินาทีนะแล้วมันก็ทับซ้อนกันได้สามครั้งนะครับ skill ที่หกนะครับหลังจากที่เราใช้ปืนกลหนักยิงต่อไปเนี่ยนะครับในขณะที่ magazine มันหมดเนี่ยนะครับ มันก็จะเติมกระสุนได้แบบรวดเร็วขึ้นนะครับในครั้งต่อไปนะครับก็คือเหมือนจะ ช่วยในเรื่องของ cooldown ของการใช้อาวุธหนักนั่นเองประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับผมก็จะช่วยให้ปืนเนี่ยนิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะเพิ่มความเสียหาย critical นะครับผม อันนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เรายิงคู่ต่อสู้ตายนะครับโดยใช้อาวุธหนักเนี่ยนะครับมันก็จะคืนกระสุนมาให้เรานะครับทำให้เราแบบยิงต่อเนื่องได้มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับอ่าสกิลที่แปดเนาะ สกิลที่เก้านะครับป้อมปืนอัตโนมัติสามารถรักษาผู้เล่นได้เมื่อโจมตีเป้าหมาย อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะมันจะเป็นแบบเหมือนป้อมปืนมันจะฮิวเราได้หรือเปล่าคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสกิลที่สิบนะครับ หลังจากที่เราใช้อาวุธหนักสร้างความเสียหายร้ายแรงมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มความเร็วในการเติมกระสุนของอาวุธหนักนะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็หลังจากที่ ป้อมปืนเนี่ยนะครับมันโจมตีเป้าหมายนะครับความแข็งแกร่งของทักษะแล้วก็เกราะของป้อมปืนอัตโนมัติเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอ่าเพิ่มความเสียหายการบาดเจ็บสาหัสนะครับผมสำหรับสกิลสุดท้ายเนาะดูนะ กดชาร์จไปครับ อ่ะแล้วมันก็จะวิ่งเร็วอย่างนี้นะครับแล้วมันก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเรานะครับมันจะหักเลือดเราไปนะ เนี่ยมันจะวิ่งเร็วแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสกิลนะที่ค่อนข้างโกงแล้วก็เกรียนทักษะที่สองเนี่ยก็จะเป็นในตัวของอาวุธหนักนะครับที่เป็นปืนเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับหรือว่าอีโบะของเรานั่นเองนะครับสกิลกดใช้เนี่ยนะครับมันจะเป็นสกิลเหมือนอ่ายิงเครื่องลูกระเบิดออกมานะครับจากอ่าด้านหลังของเขานะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อาจจะเป็นเครื่องยิงลูกระเบิดแบบนี้นะครับสกิลแรกนะครับเมื่อยิงเครื่องลูกระเบิดลงบนพื้นเนี่ยนะครับเมื่อยิงใส่พื้นเนี่ยนะครับความเสียหายอ่าของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับสกิลที่สองเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะปาระเบิดได้สองลูกเลยนะครับสกิลที่สามนะครับก็เราปาระเบิดลูกนึงเนี่ยมันก็จะระเบิดสองครั้งนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลที่ระเบิดแรงขึ้นนั่นเองเนาะคร่าวๆสกิลที่ห้านะครับหลังจากที่เราใช้อาวุธหลักโจมตีเป้าหมายมันจะสร้างความเสียหายจากการระเบิดในรัศมีห้าเมตรนะครับสกิลที่หกเนี่ยนะครับเหมือนเวลาเราปาระเบิดลงพื้นเนี่ยระเบิดมันก็จะระเบิดไวขึ้นประมาณนี้ สกิลที่เจ็ดนะครับเมื่อเราปาไอตัวของระเบิดลงพื้นเนี่ยนะครับมันจะทำให้ระเบิดของเราเนี่ยนะครับสร้างความเสียหายเผาไหม้นะครับส่วนสกิลเนี้ยผมไม่แน่ใจนะ มันบอกว่าความเสียหายในการขว้างปาของตัวละครนะครับก็คือปาระเบิดนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันคือความเสียหายอะไรสกิลที่เก้านะครับเมื่อเกราะของเราต่ำกว่าสามสิบนะครับผมระเบิดเนี่ยนะครับเมื่อเราปาลงเนี่ยมันจะฟื้นฟูเกราะเรานะครับ อันนี้เนี่ยนะครับมันจะช่วยลดความลด cooldown ของระเบิดนะครับ สกิลที่สิบเอ็ดนะครับเมื่อเราโจมตีเมื่อเราระเบิดโดนเป้าหมายสองเป้าหมายขึ้นไปเนี่ย ความรุนแรงของระเบิดเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับมันก็จะช่วยช่วยเพิ่มการเจาะเกราะนะครับของอาวุธหลักของเรานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นสกิลคร่าวๆเนาะประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวไงถ้าเกิดว่ามันเข้าไทยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีเนาะนะครับมันอาจจะแบบมีแปล ผิดพลาดกันบ้างนะครับ สายปืนฮิวนะครับปืนฮิวเนี่ยนะครับก็มาดู ulti ของเขานะครับ ulti ของเขาเนี่ยนะครับเมื่อเรากดใช้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการฉีดฮอร์โมนนะครับเป็นฮอร์โมนแบบเสริมความแข็งแกร่งนะครับจะฉีดให้กับตัวเพื่อนก็ได้นะครับหรือว่าจะฉีดให้กับตัวเราก็ได้นะครับสำหรับสกิลนี้เนาะสกิลแรกเลยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเพิ่มอ่า การรักษาเนาะการที่เราแบบใช้ปืนฮิวยิงใส่เพื่อนเนี่ยนะครับมันก็จะรักษาได้เยอะขึ้นนะครับเพิ่มเลือดได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับสกิลที่สองนะครับก็คือว่าหากเพื่อนในทีมเราเนี่ยนะครับมีเลือดที่ต่ำกว่า สี่สิบ นะครับในระยะของไอตัวของอุปกรณ์รักษาเนาะไอตัวของการฮิวเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นนะครับมันก็จะเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนโดยอัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะ นะครับไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้สกิลนี้ผมก็แบบงงๆอยู่นะครับสกิลสามนะครับก็จะเพิ่มขีดจำกัดก็คือว่าเกราะเรามันจะเพิ่มไวขึ้นนั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการ เพิ่มเกราะเหมือนกันนะครับฟื้นฟูเกราะเหมือนกันนะครับเป็นการฟื้นฟูเกราะของของเพื่อนนะครับน่าจะใช่นะสกิลที่ห้านะครับหลังจากที่เราใช้อาวุธหลักในการโจมตีเป้าหมายเนี่ยก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งของทักษะให้กับเรานะครับไอตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเมื่อเรากดวางสกิล heal ไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วเราแบบโจมตีเป้าหมายนะครับไอตัวของอุปกรณ์วางเนี่ยนะครับมันก็จะมีระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับประมาณนี้สกิลที่เจ็ดนะครับผมหลังจากที่เราใช้ปืนปืน heal เนี่ยนะครับผมความแข็งแกร่งแล้วก็ความเสียหายของตัวละครของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นสกิลที่แปดนะครับหลังจากที่เราใช้เอฟเฟกต์การรักษาเนี่ยนะครับเกราะของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็สกิลที่เก้านะครับผมช่วยเพิ่มเกราะช่วยรักษาเกราะของเพื่อนนะครับแล้วก็สกิลที่สิบนะครับการโจมตีเป้าหมายด้วยอาวุธหลักเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มความเร็วในการ reload ของตัวปืน heal นะครับผม แล้วก็สกิลที่สิบเอ็ดนะครับเมื่อเราใช้ปืนปืน heal เนี่ยนะครับโจมตี เป้าหมายเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยรักษาเพิ่มเลือดของเพื่อนด้วยนะครับที่มีพลังน้อยๆอ่ะนะครับที่มีเลือดน้อยๆอ่ะมันก็จะช่วยเพิ่มด้วยนะครับส่วนสกิลสุดท้ายนะครับก็จะเพิ่มความรุนแรงของความเสียหายนะครับเมื่อเราใช้อาวุธหลักนั่นเอง ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของ sniper นะครับ ultimate skill นะครับสกิลกดใช้เนี่ยมันก็จะสามารถมองทะลุได้นะครับ อ่านี่เลยนะครับเมื่อเรากดใช้เนี่ยมันจะมองทะลุแบบนี้นะครับสกิลแรกเนี่ยก็จะเพิ่มความเสียหายจุดอ่อนนะครับเมื่อเราใช้อาวุธหลักอันนี้เนี่ยนะครับสกิลที่สองเนี่ยหลังจากที่เราใช้ปืนอ่า เอ็ม แปดสิบสอง Barrett เนี่ยนะครับโจมตีจุดอ่อนของเป้าหมายเนี่ยนะครับความเสียหายของเรากระสุนนัดถัดไปเนี่ยนะครับนัดต่อไปมันจะแรงขึ้นสกิลที่สามนะครับ การโจมตีเป้าหมายแล้วก็การสร้างความเสียหายเนี่ยนะครับมันก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของทักษะสกิลที่สี่นะครับก็จะช่วยเพิ่มความเสียหายสูงสุดนะครับผมของปืนไรเฟิลสกิลที่ห้านะครับเมื่อเลือดเราต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกราะตัวละครของเราจะเพิ่มขึ้นสกิลที่หกนะครับอันนี้เนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่นะก็คือว่า เวลาเรายิงศัตรูเนี่ยนะครับศัตรูเวลามันจะฮิวเลือดหรือว่ามันจะใช้พยาบาลเนี่ยพยาบาลมันจะ อ่าฮิวได้น้อยลงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้เนี่ยนะครับก็จะ เพิ่มความเสียหายนะครับผมให้กับก็คือพูดง่ายก็คือยิงเจาะเกราะอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยนะครับมันก็จะช่วยเพิ่มความสามารถนะครับของ Ultimate Skill ของเรานะครับ อันนี้เนี่ยนะครับมันก็จะช่วยเพิ่มความเสียหายของ น่าจะระเบิดนะนะครับถ้าที่ผมแปลนะ สกิลที่สิบเนี่ยเมื่อเราได้รับความเสียหายเนี่ยมันก็จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สกิลที่สิบเอ็ดนะครับหลังจากที่เราโจมตีเนี่ยโดยใช้อาวุธหลักเนี่ยโดนจุดอ่อนฝั่งศัตรูเนี่ยเกราะของเราเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็สกิลนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเพิ่มความเสียหายให้กับเป้าหมายที่ห่างออกไป สิบ เมตรนะครับตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสายตั้งโล่นะครับหรือว่าสายแท้งของเรานั่นเองนะครับ Ultimate Skill ของเขาเนี่ยกดใช้เนี่ยก็จะอ่าเรียกโล่ออกมานะครับไม่ใช่เรียกโล่หรอกตั้งโล่นะครับนะครับมันจะตั้งโล่ได้ตั้ง ice wall ได้นั่นเอง อันนี้เนี่ยก็จะเป็น damage สะท้อนกลับนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะเป็นการอัปเกรดโล่นะต่อไปนะครับสกิลที่สี่เนี่ยเมื่อเกราะของเราเนี่ยเป็นศูนย์เนาะ อ่ามันก็จะก็คือว่าเมื่อเกราะเราหมดเนี่ยนะครับผม อ่าเวลาเราโดน damage เนาะนะครับ damage ที่เราได้รับมาเนี่ยมันจะ มันจะลดลงนะครับมันจะมันจะเบาลงนั่นเองนะครับต่อไปนะครับอ่าสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลที่อัปเกรดอาวุธหลักเนาะ เมื่อเราไม่ได้ใช้โล่เนี่ยความเสียหายของอาวุธหลักของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสกิลที่ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมายนะครับแล้วก็ไอตัวของอ่าสกิลนี้นะครับสกิลที่เท่าไหร่ที่เจ็ดนะครับ เมื่อเราเมื่อเรากดใช้ ulti ของเราไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นการตั้งโล่ใช่ปะแล้วเมื่อเราแล้วเมื่อฝั่งศัตรูเนี่ยมันยิงมันยิงโล่เราเนี่ยนะครับเราก็จะได้เอฟเฟกต์การรักษานะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นอ่าสกิลที่มันเกี่ยวกับการฆ่า monster นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันอาจจะแปลงงๆหน่อยนะครับผมไม่ได้พูดนะ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มเกราะของเรานะครับแล้วก็สกิลนี้นะครับเมื่อเราถูกโจมตีเนี่ยความเร็วในการบรรจุปืนไรเฟิลของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็โล่ของเราเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ผมอธิบายจากแปลมาจากภาษาจีนเนี่ยมันอาจจะงงๆหน่อยแล้วก็อันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นอัปเกรดตัวของเรานั่นเองนะครับก็จะช่วยเพิ่มเพิ่มความต้านทานเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็ลดความเสียหายนั่นเองนะครับ แล้วก็สกิลสุดท้ายนะครับอาวุธหลักเนี่ยเมื่อเราใช้โจมตีเป้าหมายเนี่ยเกราะของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับไม่ใช่แค่เกราะเรานะเกราะทั้งทีมนะครับจะเพิ่มขึ้น โอเคอันนี้ก็จะเป็นสกิลคร่าวๆนะครับสำหรับไอตัวของทักษะใหม่นะครับถ้าเกิดว่าผมพูดผิดประการใดก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับมันอาจจะมีผิดบ้างแหละเพราะว่าผมแปลมาจากภาษาจีนนะมันอาจจะแบบงงๆหน่อยยังไงเนี่ยก็รอตอนมันเข้าเซิร์ฟไทยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีแล้วกันเนาะโอเควันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็จะมาอัปเดตแล้วก็มารีวิวประมาณเท่านี้นะครับหากเพื่อนนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ